ออกไปคิดไป แล้วเดี๋ยวค่อยมาฟัง ไอ้ที่ว่างๆเนี่ยให้วิญญาณนั่งเหรอ ขยับขึ้นมาขยับขึ้นมานมัสการพระคุณเจ้านะครับนะพระคุณเจ้า พระคุณเจ้านั่งด้านหน้าก็ได้นะครับเพราะถ้าท่านท่านนั่งด้านหลังเนี่ยน้องๆ จะนั่งไม่ถูกเกรงใจ นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอเอาเก้าอี้หนึ่งตัวให้พระคุณเจ้าได้ได้นั่งด้านข้างดีกว่าครับเป็นการให้เกียรติด้วย นะฮะ เดี๋ยวครับ
ค่ะ
แต่เมื่อกี้เมื่อกี้ที่พิธีกรบอกว่านี่เอามาฝากให้งานนี้โดยเฉพาะเลย
เนี่ยเห็นไหมน่ารักไหม
มีอยู่มีอยู่ที่ Workpoint อย่างเดียวที่อื่นไม่มีด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่มีหนังสือพี่ริวอยู่นะครับเดี๋ยวตอนเซ็นลายเซ็นเนี่ยเอาหนังสือมาปั๊บให้เลยนะครับเอากลับไปพกไว้ติดตัวเจอผีที่ไหน มันมาหาที่นั่นเลย
ไม่ได้ไล่หนีใช่ไหมคะ
ไม่ได้ไล่ผีครับผม
ค่ะคุณเร็วมา
อ่ะโต๊ะนี้มีไว้ทำไมอันเนี้ย
สงสัยอยากจะให้วางของหรือเปล่าคะเอาหรือ
ไม่เอาด่าไม่มัน
<laughs> ไม่เอาค่ะเจ้าหน้าที่คะรบกวนเคลียร์ให้ด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรฮะมันลำบากเขา
ค่ะ
อะไรนะ อะไร อ๋อตกใจโอเค
ค่ะ
โอ้อะไรเนี่ย โอ้มีแต่คูปองด้วย
คูปอง ส่วนลดนะคะค่ะ
โอเค
คุณเร็วมาที่นี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
เป็นครั้งที่สองครับ
ค่ะปีนี้เป็นปีที่สองแล้ว
ใช่ครับผมต้องบอกว่าได้รับการตอบรับทุกปีและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะแปลกใจมากมีแต่น้องๆทั้งนั้นเลย
นั่นเลยสิ
เพราะหลายคนบอกว่าถ้าเป็นพี่ริวมาปุ๊บเนี่ยเขาวาดฝันได้เลยแก่ อายุเยอะ เผลอๆรุ่นตะบี้ตะบันมาก แต่พอมาปุ๊บไม่ใช่เลยโอ้น่ารักมาก
ไม่ขนาดนั้น ไม่ใช่เลย ใครบอกใครว่าพี่ริวหล่อขอเสียงดังๆปรบมือให้หน่อย
เอาใหม่เอาใหม่
หล่อกว่าในทีวีใช่ไหม
ตอนแรก ตอนแรกกะจะเล่นมุกว่าถ้าใครไม่ตกนี่ขอให้จน อดเลยนะครับผมอ่ะดีใจที่ได้เจอน้องๆนะครับอีกครั้งหนึ่งพอมันเห็นแบบนี้แล้วอยากบรรยายเรื่องการทำแท้งให้ฟังจังเลยอ่ะ
ค่ะ